อัดกระถางเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็จะทำการจัดดอกไม้จ้า เดี๋ยวเรามาจัดดอกไม้ด้วยกันนะคะ มาจัดดอกไม้ด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวเราจะเตรียมไปแพ็คใส่กล่องนะคะเพื่อนๆ พรุ่งนี้เราจะไปส่งลูกค้าจ้า มีหลายอย่างนะคะ บางอย่างเราจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่นี้ยังไม่เสร็จเนาะ หลังจากที่เราจัดดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือจัดต้นกล้วยเสร็จแล้วจ้า แล้วก็จัดดอกบัวเสร็จแล้วจ้า ต่อไปเราจะทำการบรรจุกล้วยลงกล่องนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี จ้า บรรจุลงกล่องนี้นะคะ ดอกบัวเราก็จะแพ็คใส่ถุงค่ะ พานฐานบัวเราก็จะแพ็คใส่ถุงเช่นเดียวกันจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะ นำไปส่งลูกค้าจ้า ไปเรามาแพ็คช่วยกันนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ไปไปไปจ้ะ มาแพ็คด้วยกันนะจ๊ะ เราแพ็คของใกล้เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ้าอันนี้ก็เป็นบัวพับนะคะถ้าถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะคะบัวคู่ละสองร้อยสี่สิบบาทจ้ะเพื่อนๆอายุการใช้งานได้หลายปีเลยค่ะเป็นงานฝีมือนะคะดอกไม้ประดิษฐ์ดินไทยผสมดินญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆคู่ละสองร้อยสี่สิบจ้าอันนี้เป็นขาวปัดชมพูนะคะอันนี้จะเป็นสีชมพู มีหลายสีนะคะเพื่อนๆขาวก็มีสีขาวมีแบบนี้ด้วยนะคะสามดอกค่ะเพื่อนๆจ้าแล้วก็จะเป็นสีขาวแบบนี้จ้า เพื่อนๆจ้าบัวพับนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนดอกไม้บ่อยอะค่ะเพื่อนๆจ้าเพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้เนาะเราต้องแบบถ้าเราใช้อย่างนี้เราจะประหยัดกว่ากันเยอะเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าขั้นต่ำอย่างมากห้าปีค่ะถ้าเราเบื่อก็เปลี่ยนได้จริงๆเขาอยู่ได้นานถึงสิบปีเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วก็จะเป็นกล้วยไม้มงคลจ้ากล้วยไม้มงคลจ้ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะ อันนี้ไปเป็นของขวัญของฝากนะคะแจกเพื่อนๆหรืออ่าผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะเป็นของขวัญของฝากได้นะคะกล้วยกล่องละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะเพื่อนๆจ้าเห็ดนี่ก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะกล้วยทำอะไรง่ายๆกล้วยนะคะ อันนี้จะเป็นของที่ออเดอร์ลูกค้าสั่งทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะคะ อันนี้จะเป็นพานฐานบัวนะคะสำหรับไว้ใส่พระนะคะวางพระข้างในนะคะใจกลางจะสองนิ้วจากเพื่อนๆแกนกลางสีเหลืองนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะอันนี้จะเป็นพานฐานบัวนะคะใจแกนกลางสีเหลืองนะคะสามนิ้วค่ะเพื่อนๆอันนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทต่อชิ้นนะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็จะ หนึ่งนิ้วค่ะเพื่อนๆมีหลายสีนะคะหนึ่งนิ้วชิ้นละเก้าสิบบาทค่ะถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ แพ็คเสร็จแล้วจ้า ร้านเจ๊ฟ้าจ้าเพื่อนๆแวะมาอุดหนุนได้นะคะ เรามาส่งดอกไม้ที่นี่ค่ะ
เอ๊ะหันไออันนี้กอง กองตีมันมีป้าใส่กองสี่เหลี่ยมมาไว้แล้วมีมีอันเนี้ยโคเชเนี่ยเออ มีไอ้ไหมพรมเนี่ยสีม้วนอ่ะ ป้าว่าหันแวบๆหลายเสือนะ ใช่ก็ ป้ากับหันแวบๆเหมือนกัน ถ้ามันหน้าหนาวแต่ป้าแต่ไม่หนาวซักเนาะถ้าบอกป้าหันได้จังไรอ่ะ เออเหมือนลูกไปในห้องเนี่ย ในห้องเนี่ย กินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยว่าหาป้า เองเชิญตรงนี้เลยค่ะ
อ่ะฝากร้านได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะถ้ามียังไงก็แวะเข้ามาที่ร้านได้นะคะ
ค่ะ อันนี้ร้านเจ๊ฟ้านะคะ
ค่ะขอบคุณ
อยู่สมุทรปราการเนาะ
จ้าอยู่สมุทรปราการซอยวัดศรีวลีน้อยค่ะ
ค่ะ แวะเข้ามานะคะ บอกบอกเบอร์โทรได้ค่ะเจ๊ฟ้า
ค่ะศูนย์แปดสี่ สามสามสี่สี่เก้าหนึ่งสี่ค่ะ
ค่ะ มีอะไรก็แวะเข้ามาอุดหนุนร้านเจ๊ฟ้าได้นะคะ ดอก
ขอบคุณค่ะ
ดอกไม้เราก็มาส่งที่นี่นะคะ เจ๊ฟ้าคนสวยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่อง Family Lifestyle ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่อง Family Lifestyle ของเรานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ